ครับสวัสดีท่านที่ชมเล่นครับเก้านี้ระบายช่อง
เดอะซีสตูดิโอ
The Sea Studio นะครับก็วันนี้เราจะมาอยู่ที่วัดบ้านสร้างซึ่งเรานะครับเป็นคนบ้านสร้างของอำเภอปัวจังหวัดน่านซึ่งวันนี้มีการแสดงช้างการแสดงลิง ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะไปดูแต่เขาบอกว่าอีกสักประมาณสามนาทีเดี๋ยวก็เข้าไปได้แล้ว เพราะว่าเขาให้เตรียมการกันอยู่ไงงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย ไป
ปิดเร็วจังเนาะ
เลยครับมาดูกันเลยครับท่านผู้ชมท่านรายการนี้ครับกับสุดยอดกายกรรมสุนัขฝึกแสนรู้ขั้นเทพครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเริ่มกันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ซื้ออะไรกินกันแล้วก็เดินเข้ามาด้านในได้เลยครับน้องลิงแสนรู้ก็พร้อมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับกระโปรงเขาหายครับท่านผู้ชมครับไม่รู้ น้องสุนัขนะครับ ต้องใส่โซ่ครับท่านผู้ชมไม่งั้นทำ
ยังก็อายแต่เศร้า
ส่งโลสอง
อายรถคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แหลก จากว่าเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลง
เดี๋ยวรอช่วงงัดทางก่อนนะครับน้องยิ้ม
ละไปลอยนาคำแพง อย่าลืมเลือกันตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบานนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่
เตรียมตัวงัดจังงัดจังงัดจังงัดงัดจังงัดจังงัดจังงัด ดูครับท่านดูครับดู โอ้ยโคโยตี้ลิงนะท่านผู้ชมท่าน เตรียมตัวงัดจังงัดจังงัดจังงัดงัดจังงัดจังงัดจังงัดงัดจังงัดจังงัดจังงัดดูครับท่านดูครับงัดจังงัดครับ
หายหาย เอามาตัดกล้องอีกโอ้ เขามาโชว์ซิกแพคชัด
มองหน้า ไปกินดีเซลที่ไหนวะ สวยไหมได้อยู่ โอ้ยเหม็นน้ำมันเว้ย
โอ้หล่อเท่ว่ะ
โลสอง ไอ้สัตว์โดนคือนะ
เฮ้ยน้ำมันเท่ว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งก็เท่อะ กลายเป็น
กูนึกว่าไฮยาโตะไอ้เหี้ย
ยิ่งกว่านั้นเอง
แค่เนี้ย
หล่อเท่อยู่นะเป็นเป็นเราเราตายตั้งแต่แรกแล้วเพื่อน
ปรับแสงน้อยสุดแล้วเนี่ย น้อยสุดมันจะได้เห็นไฟไง เขาต้องทำใจก่อน โอ้โห ไอ้เหี้ย อันนี้ Transformer บ้าง พ่นไฟพ่นไฟ
กูขอไม่ชนทำไม เขานั่นน่ะสิ
ร้อนรวบเลย กล้องกาก ไอ
เป็นยังไงบ้างเลยครับกับการที่ไปดูมา ซึ่งที่นี่อ่ะก็คือแบบ โอ้โห อันนี้ยังไม่ครบ สี่สิบ รายการนะ เขาบอกว่ายังมีพรุ่งนี้ต่อตอนหกโมง แต่ว่าเรา น่าจะไม่ได้ไปเพราะเราขี้เกียจตื่นเนาะ ก็คือแบบ
มันจะต้องหกโมงเย็นหรือเปล่า
แค่นี้ เออ ถ้าหกโมงเย็นก็ไม่รู้สิ แต่ว่า ตอนเนี้ยก็คือเรามาอยู่ในบ้านแล้ว ซึ่ง เราก็ง่วงมากๆ เพราะตอนเนี้ยมันตอนสามทุ่มแล้ว แล้วเราก็หลับตอนสองทุ่มนะ เพราะฉะนั้น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปละ